อุ้ย ชนจนได้อ่ะ อ้าวคุณผู้ชมคะ สวัสดีค่ะ พบกันในรายการอบจ.อนุมัตินะคะ เมื่อสักครู่นี้กำลังลองเล่นเกมดูค่ะ เกมรถแข่งอะนะคะ เป็นอารมณ์ต่อเนื่องมาจากที่ดูภาพยนตร์สั้นเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เรื่อง Restart นะคะ จากมหาวิทยาลัยศรีปทุม เขาทำหนังสั้นในโครงการถนนสีขาวของมูลนิธิโตโยต้าแล้วก็ได้รับรางวัลด้วยนะ เป็นเรื่องที่ทำให้อุทาหรณ์สอนใจดีมากเลยนะคะ ในส่วนของการขับขี่รถยนต์ โดยเฉพาะใครที่ชอบแบบเล่นเกมแล้วฮึกเหิมว่าเอ้ยต้องชนะแน่เลยเหมือนในเกมเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเรื่อง Restart เรื่องนี้จะให้อุทาหรณ์อะไรเราบ้าง ติดตามชมได้ค่ะ
ฮัลโหลจ้า
คุณไปรับลูกแทนฉันหน่อย
อ่า
ไปรับลูก4 โมงเย็นนะ
4 โมง
ใช่
ได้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 3 โมงครึ่ง
คุณไปรั รับลูกแทนฉันหน่อย ไปรับลูก4 โมงเย็นนะ ไปให้ตรงเวลาด้วยนะ เดี๋ยวลูกรอนาน
เดี๋ยวก่อนเล่นเกมก่อน
ไม่ไปเดี๋ยวนี้ ตอนนี้มันกี่โมงแล้วเนี่ย
3:30เอง
เดี๋ยวลูกก็รอนาน
ไม่เป็นไรครึ่งชั่วโมงก็ทันแป๊บเดียว อีกตั้งนาน4 โมงไม่ใช่เหรอ
ตอนนั้นมันกี่โมงแล้ว
3:30เอง
ลูกอยู่คนเดียวนะ
ทันน่ะ
ไป
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
นี่แหละค่ะ เป็นอุทาหรณ์สอนใจได้อย่างดีนะคะ เกมก็คือเกม เรื่องจริงก็คือเรื่องจริง คุณผู้ชมต้องมีกฎระเบียบ มีวินัยจราจร มีน้ำใจ และก็ที่สำคัญ ห้ามประมาทเด็ดขาดเลยนะคะ ทุกๆ นาทีทุกๆ ชีวิต สามารถที่จะเกิดอุบัติเหตุได้โดยไม่คาดคิดนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยรายการของเรานะคะ ขอแสดงความห่วงใยไปถึงท่านใดที่ขับขี่แบบไม่ปลอดภัย อย่าลืมขับขี่แบบปลอดภัยด้วยนะคะ พบกันได้ใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะอบจ.อนุมัติ ขอไปตอกจอยก่อนนะ